เมื่อคืนนี้มีพระสุบินอีกหรือเปล่าเพคะองค์หญิง
ถามข้าแต่เช้าเลยนะติงตัง ใครจะนอนฝันทุกคืนได้
แต่หม่อมฉันสิเพคะฝันร้ายแถมความฝันยังกลายเป็นจริงด้วยเพคะ
แหมน่าตื่นเต้นจังพี่โบตันฝันเรื่องอะไรจ๊ะ
ฝันว่าไปเจอฝนตกใหญ่วิ่งหลบยังไงก็ไม่พ้นจนเปียกโชกไปทั้งตัวน่ะสิทีนี้พี่ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าเปียกจริงๆด้วยล่ะ
แสดงว่าไม่ใช่ฝันนะสิพี่แต่ไปกินน้ำมากเกินไปจนอั้นไม่ไหวปล่อยออกมาราดรถที่นอนมากกว่า
สองคนนี่คุยอะไรกันไม่เห็นเข้าท่าเลย
ฮ่องเต้เสด็จ
อุ๊ยนั่นฮ่องเต้กับฮองเฮาเสด็จมาเพคะองค์หญิง
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ลุกขึ้นเถอะจ้ะลูกแม่
ขอพระทัยเพคะ เสด็จแม่หายประชวรแล้วใช่ไหมคะ พระพักตร์ถึงได้ผ่องใส เสด็จพ่อยิ่งดูสบายพระทัยมากกว่า
แม่เจ้าก็หายไข้พ่อก็ดีใจ แล้วยังมีเรื่องน่ายินดีไปกว่านั้นอีกนะ
เรื่องอันใดหรือเพคะเสด็จพ่อ
พ่อเพิ่งได้ข่าวจากม้าเร็วมาว่าเจ้าเมืองอโยธยาแดนใต้เนี่ยเพิ่งจะสิ้นชีพไป แถมยังไม่มีรัชทายาทที่เป็นชาย กว่าจะหาเจ้าเมืององค์ใหม่ก็คงใช้เวลาไม่น้อย เราก็ไม่ต้องคอยหวาดระแวงภัยจากทางใต้ไปอีกนานยังไงล่ะ
พระธิดาพระธิดาเพคะ
วิ่งเอะอะเข้ามาทำไมพี่จำปา เดี๋ยวพระธิดาก็ตกพระทัยแย่เท่านั้น
ข้าไม่ใช่คนขวัญอ่อนหรอกจำปี เอ้า มีเรื่องอะไรก็บอกมาเดี๋ยวนี้
มีทหารมารายงานพระชายาว่าม้าอุปการไปหยุดอยู่ตรงหน้าชายที่ชื่อว่าเจ้าสายน้ำผึ้งเพคะ
ชื่อแปลกนะ เป็นพวกยี่เกหรือไงพี่
เรื่องนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่ทันที่ท่านอำมาตย์เดชาจะเชิญเขาเข้าเมืองมาขุนพลสิงขรก็ออกไปท้าประลองกันป่านนี้คงจะสู้กันไปถึงไหนๆแล้ว
เจ้าสายน้ำผึ้งคนนั้นอาจจะเสียท่าถูกสิงขรสังหารตายไปแล้วก็ได้ ชาวบ้านธรรมดาจะสู้กับขุนทหารที่กรำศึกจนโชกโชนได้ยังไงกัน
ถ้างั้นเขาก็ไม่ใช่ผู้มีบุญญาบารมีจริงๆนะสิเพคะ ไม่แน่นะเพคะพระธิดาอาจจะมีปาฏิหาริย์มาช่วยเจ้านั่นก็เป็นได้
สายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้ง เจ้าจะหน้าตาเป็นยังไง และจะรอดมือขุนพลสิงขรมาพบข้าได้หรือเปล่านะ
ว่ายังไงไอ้สายน้ำผึ้ง ข้ารอเจ้าอยู่นานแล้วนะ ถ้าไม่กล้าสู้กับข้าแล้วก็จงคุกเข่า แล้วลงกราบที่ตีนข้าแล้วข้าจะปล่อยเจ้าไป
ข้าเกิดมายังไม่เคยก้มหัวให้ใคร แล้วท่านเป็นใครมาจากไหน ต่อให้เป็นทหารใหญ่ไอ้สายคนนี้ก็หาเกรงกลัวไม่หรอก
<laughs> ปากดีนัก ข้าอยากจะรู้ว่า ฝีมือของเจ้าเนี่ยจะดีเหมือนปากไหม บอกให้หยิบอาวุธขึ้นมายังไงล่ะ
ข้าไม่มีอาวุธอะไรนี่นะ
ทุย นี่หรือว่าคนกล้า เจ้ามันก็แค่ชาวไร่ชาวนาที่ใช้แรงทำมาหากินเท่านั้น ทหาร โยนดาบของเจ้าให้กับมัน
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ เดี๋ยวข้าหาเอาเองดีกว่ามั้ง นั่น เด็กหัวโกะที่มายืนมุงดูอยู่นี่ ในมือของเจ้ามีอะไรอ่ะหืม
มือซ้ายถือไม้ก้านกล้วยส่วนมือขวาถือดาบที่ทำจากก้านกล้วยเหมือนกันจ้ะนะ
เอาดาบก้านกล้วยของเจ้ามาให้ข้า
อ่ะนี่จ้ะนะมันเป็นดาบของเล่นนะนะ
เอาล่ะท่านขุนพลสิงขร ข้ามีอาวุธของข้าแล้วล่ะ คือดาบก้านกล้วยเล่มนี้
ไอ้คนอวดดี นี่เจ้าดูหมิ่นข้าหรือไงวะ
ก็ท่านกับข้าก็แค่ประลองกัน แต่ถ้าท่านใช้ดาบจริงข้าก็ไม่ว่าอะไร
ทำไมพี่สายของไอเอี้ยงจึงได้ประมาทคู่ต่อสู้อย่างเนี้ยดูสิขุนพลนั่นตัวสั่นด้วยความโมโหใหญ่เชียวอะ วันนี้ไม่รอดแน่พี่สายน้ำผึ้งเอ๋ย
ข้าขุนพลสิงขร ไม่เคยถูกผู้ใดดูหมิ่นฝีมือถึงขนาดนี้ ระวังหวงเจ้าไว้ให้ดี ข้าจะบุกเข้าไปตัดมันออกมาเดี๋ยวนี้อ้าย
เจ้าหนุ่มสายน้ำผึ้งคนนี้ ใช้แค่ดาบก้านกล้วยเท่านั้น มันจะสู้ขุนพลสิงขรที่ใช้ดาบเหล็กกล้าได้ยังไง นั่น สิงขรฟันลงมาแล้วเห็นไหม
เฮ้ย
แต่แต่เจ้าหนุ่มยกดาบก้านกล้วยรับไว้ได้หมดทุกกระบวนท่า แปลกจริงท่านเดชา ทำไมก้านกล้วยจึงกระทบกับดาบเสียงดังเหมือนดาบต่อดาบกระแทกกันได้
ข้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะท่านบารมี ดูสิหลังจากที่เป็นฝ่ายรับ เจ้าหนุ่มสายน้ำผึ้งกลับเป็นฝ่ายเริ่มรุกไล่ ขุนพลสิงขรถอยกรูดกรูดไปรอดต้นไม้ใหญ่นั่นแล้วเห็นไหม
ระวังให้ดี
นั่นดาบของสิงขรกระเด็นหลุดจากมือแล้ว
เก็บดาบของท่านขึ้นมาท่านขุนพล ถ้าไม่อยากเอาเปรียบคนมือเปล่า
ฮะก็แค่ดาบก้านกล้วยของเจ้า ไม่เห็นจะมีเปรียบข้าสักเท่าไหร่ ข้ายังมีมีดเหน็บคมกริบอีกเล่มเห็นไหม
ขุนพลสิงขอนชักมีดเหน็บที่เอวออกมาแล้วโผล่เข้าแทงพี่สายน้ำผึ้งของอาเอี้ยงทันทีเลยเชียวฮะแต่พี่สายพันสูนออกไปด้วยดาบก้านกล้วยถูกคอของขุนพลสิงขอนน่ะ
เฮ้ย เอ้ย ตายซะเถอะวะ ข้าจะแทงเจ้าด้วยมีดนี่อึ๊บ
ระวังห่วงท่านให้ดีฮึบ
อ้า
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยดาบก้านกล้วยพันถูกคอของขุนพลสิงขอนจนขาดกระเด็นไปเงือดพุ่งกระจายขึ้นบนฟ้าเลยอ่ะ ร่างไร้หัวของขุนพลสิงขอนค่อยๆล้มคืนลงมากับพื้นดินเสียชีวิตไป
ข้าขออภัย ข้าไม่ได้ตั้งใจให้เกิดความรุนแรงถึงขนาดนี้
แค่ก้านกล้วยเท่านั้น ก็ฟันคอขาดได้ เราพบผู้มีบุญญาธิการอันยิ่งใหญ่แล้วอมาตย์บารมี ทุกคน คุกเข่าถวายบังคมแด่ท่านผู้นี้อีกคน
ขอให้เจ้าเจ้าเจ้าชายสายน้ำผึ้งทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ขอทรงจงพระเจริญพระเจ้าค่ะลูกพี่ของอาเอี้ยงไม่ธรรมดาแล้วคราวนี้
มีข่าวใหญ่มาอีกแล้วลูกจันทนา
ข่าวดีหรือข่าวร้ายเพคะท่านแม่
แม่ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจแต่ทหารมาส่งข่าวให้รู้ว่า เจ้าคนที่ชื่อสายน้ำผึ้งน่ะใช้ดาบก้านกล้วยต่อสู้ดาบจริงของสิงขอน
ถ้างั้นเจ้านั่นต้องถึงที่ตายแน่นอนเพคะ ดาบก้านกล้วยเจอกับดาบเหล็กจะไปเหลืออะไร
อย่าทำเป็นรู้ดีได้ไหมนางจำปา
หมายความว่ายังไงเพคะ ลูกก็ยังคิดเหมือนกับจำปาว่าเจ้าผู้นั้นไม่มีทางสู้ขุนพลสิงขอนได้
แต่มันเกิดเหตุอัศจรรย์เกินกว่าใครจะคาดคิดแล้วน่ะสิ สิงขอนกลับเป็นฝ่ายเสียที ถูกเจ้าสายน้ำผึ้งฟันด้วยดาบก้านกล้วยจนคอขาดกระเด็นไป
ว้ายก็ตายนะสิเพคะ
ก็ตายนะสิยะ คอขาดแล้วยังจะรอดอยู่ได้อย่างไร
มันจะเป็นไปได้ยังไงเพคะท่านแม่ แค่ดาบก้านกล้วยเท่านั้น
เจ้าหนุ่มนั่น อาจมีบุญญาธิการจริงๆก็ได้ ตอนนี้อมาตย์เดชากับท่านบารมีกำลังเชิญเขาเดินทางมาที่วังแล้วล่ะ
แล้วเราจะได้พบกับเขาเมื่อไหร่เพคะ
อืมแม่คิดว่า คงได้พบกันในวันพรุ่งนี้